แท้แด แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า หอมนัวหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองขนาดเลยเด้อจ้ะ หน่อไม้ดองทำเองจ้า จากหน่อไม้สดๆ ในสวนเรา รสชาตินัวกลมกล่อมจ้า น่ากินไหมคะ เดือดตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยจ้า ว้าว นี่ หน่อไม้สดจากในสวนเราเอามาทำหน่อไม้ดองจ้า อ่อนๆ นะคะ หมักหน่อไม้ส้มไป 10 มื้อค่ะ นัวขนาดเลยจ้า มาค่ะ เมนูวันนี้นะจ๊ะ มากินข้าวนำกันจ้า แกงไก่หน่อไม้ดองจ้า Hello hello hi hi สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันค่ะ มื้อนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ แกงแบบแกงคั่วแบบภาคกลางเลยค่ะ แกงใส่พริกแกงค่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่กะทิค่ะ ใช้เป็นนมสดแทนนะคะ มาค่ะ กินเลยจ้า หน่อไม้ดองเราทำเองจ้า หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองเด้ นี่ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนี่ก็จากหน่อไม้สดในสวนเฮาเด้อค่ะ ไปล่าหน่อไม้ว่าซั่นเนาะ <laughs> ข้าวสวย ทานกับข้าวสวยนะจ๊ะ ก็เฮ็ดคือแกงเผ็ดทั่วไปนี่แหละค่ะ แกงเผ็ดของภาคกลางแล้วค่ะเนาะ ใช้พริกแกง พริกแกงเผ็ด บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าก็คือสิเฮ็ดเป็นเนาะค่ะ หลายๆ คน แซ่บ แกงฮ้อนๆ เลย หน่อไม้ส้มก็อ่อนๆ หน่อไม้ช่วงนี้นะคะ หลายๆ ไปล่าหน่อไม้ 3 มื้อเทื่อหนึ่ง ก็เลยสิมีแต่คลิปไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้แน่ ไปท่งแน่ ไปท่งก็บ่ได้ไปดูหรอกค่ะ ลุงก็ไปซอยป้าหว่านปุ๋ยจังซี้ล่ะ ไปซ่อมหม่องหั้นซ่อมหม่องนี้เนาะค่ะ บ่ได้ใส่กะทิ แต่ว่าน้ำแกงข้นนะคะ ข้นคลักเลย เฮ็ดแบบที่เด็กน้อยมักเนาะค่ะ ลูกสาวสองคนก็มักกิน น้ำแกง <laughs> ข้นเลยเด้อค่ะ ในส่วนหน่อไม้ส้มมันก็จะมีความเปรี้ยวๆ นะคะ มีความเค็ม เปรี้ยว เค็มจะตาม เพราะฉะนั้นแต่ปรุงก็เติมแค่น้ำตาลนิดหน่อย ก็แซ่บแล้วค่ะ เปลี่ยนกินอาหารไทยๆ บ้างนะคะ งดความแบบรสจัดลงมานิดนึง เพราะอาการกรดไหลย้อนกลับมาอีกแล้วค่ะ บ่เห็นจานข้าว ลืมยกขึ้นมา แซ่บอะ ถ้าคนมักหน่อไม้ส้มนี่สุดฟินเลย แซ่บๆ วิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็เฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดหน่อไม้ส้มแบบสูตรข้อยก็กลับไปเบิ่งได้ค่ะ สูตรที่กินภายใน 7 ถึง 10 วัน หน่อไม้ก็ขาวนำค่ะ บ่ดำเลย ขาวจั๊วะ โอเคค่ะ แกงไก่หน่อไม้ดองค่ะ ทำเป็นแบบแกงเผ็ดแกงไทยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวหมอรุ่นพามากินแนวแซ่บๆ เฮ็ดแนวแซ่บๆ พาไปม่วนๆ กันอีกเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันก่อนเด้อค่ะ <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อย